สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ อู่ช่างบอยนะครับมหาสารคามนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 20 นะครับ เดือน 11 2566 นะครับ จะพามาชมสาลี่พ่วงรถไถอีกหนึ่งรุ่นของทางร้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นดั้มมือนะครับเพลากระบะนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ตัวนี้ขนาดความกว้างอยู่ที่1.70 เมตรนะครับ ยาวอยู่ที่ยาวกระบะถึงนี่ถึงกระบะจะ2เมตร80นะครับคอกสูงจากนี่ถึงนี่ก็คือ 1 เมตรนะครับ สามารถเปิดได้รอบคันนะครับ ผมจะพามาดูคัสซีก่อนนะครับ ช่วงล่างนะฮะ ตัวนี้จะเป็นคัสซีรางน้ำหน้า 4 นะครับ เสริมด้วยแบลลีดนะครับ 4 นิ้วนะครับ ซับตรงรอยหักตรงนี้ให้นะครับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับ รอยหัก ตรงไหนที่มีรอยหักรอยต่อนะครับ เราดามให้เป็นเหล็กรางน้ำหน้าสี่เหล็กแบลลี่4 นิ้วนะครับ ดามให้นะครับ ตัวนี้เป็นคัสซีรางน้ำหน้า4นะครับ เราก็จะค้ำให้แบบนี้นะครับ คอนี่เราเป็นคอตรงนะครับ ยาวมาถึงนี่เลย ตัวนี้จะเป็นเพลาตัน2 นิ้วนะครับ หมุนได้180 องศานะครับ จะเป็นตาไก่ของฟอร์ดนะครับ ตาไก่ใหญ่นะครับ ส่วนตัวนี้เราก็จะรัดด้วยป้องอ้อยอีกทีหนึ่งนะครับ ทางร้านเราก็เหมือนเดิมนะครับ มีขาตั้งปรับเกลียว มีกล่องเครื่องมือไปให้ลูกค้านะครับ มาดูเพลานะครับ ตัวนี้เป็นเพลาของนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนที่ล็อกดำก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่ล็อกดำเป็นสลักสองด้านเลยนะครับ นี้จะเป็นรางน้ำหน้าสองนะครับ เป็นสลักล็อกกันสะบัดในตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระทะขอบ 15 นะครับ กระทะใหม่นะครับ เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นยางใหญ่ๆแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดอุบลนะครับ เรากำลังเตรียมรถไปส่งลูกค้านะครับ ลูกค้าสั่งเป็นด้านนอกสีฟ้านะครับ ด้านในเป็นสีส้มนะครับ ตัวนี้ลูกค้าพิเศษสั่งเพิ่มนะครับนั่นก็คือฝาท้าย 2 ระบบนะครับ ระบบแรกก็คือเปิดกรนะครับ มันก็จะอ้าออกเนาะ อีกระบบนึงก็เปิดลงล่างนะครับเปิดกรข้างบนแล้วก็มันจะอัพลงมาแบบนี้นะครับ ลงข้างล่างเนาะ เหมือนฝาข้างเลยครับจะฝาท้ายกับฝาข้างก็เหมือนกัน เวลาใช้งานได้แบบ 2 อย่างนะครับ เราบนถอดได้แบบนี้เลยนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็เปิดได้เหมือนกันนะครับ เปิดได้รอบคันนะครับ ของผมเน้นใช้งานแบบสะดวกสบายนะครับ ลูกค้าเอาไปใช้งานเนาะ เป็นกระบะเปลือยก็ได้นะครับ กระบะเปลือยแล้วก็ถอดกิ๊บตัวนี้นะครับ ถอดกิ๊บออกนะครับ ถอดกิ๊บออกแล้วก็ยกฝาข้างออก มันก็จะเป็นกระบะเปลือยนะครับ เราก็สามารถขนอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมอีกทีถึงตอนไปบ้านลูกค้านะครับ เรากำลังเตรียมรถจะไปส่งลูกค้านะครับ อันนี้เป็นไฟสนามนะครับ ไม่ใช่ไฟจริงเนาะ ถ้าไฟจริงผมจะติดอยู่ด้านในนะครับ อันนี้เป็นไฟสนาม เราแค่เตือนคันหลังไว้นะครับ ว่าเรามีพ่วงนะครับ แต่ลูกค้าท่านใดถ้าจะเอาไฟก็แจ้งได้นะครับ ใช้งานกันแบบนี้เลยนะครับ เบอร์โทรทางร้านนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือผู้ใดสนใจก็ลองโทรเข้ามานะครับ นี่ช่องทางการติดต่อก็จะมี YouTube มี Facebook นะครับ มี TikTok นะครับ มีเพจนะครับ ชื่อนี้นะครับ อู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ รับต่อพ่วงรถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ มียันไฮดรอลิกนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองโทรมาสอบถามนะครับ เบอร์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเราไปชมอีกทีกันถึงตอนบ้านลูกค้านะครับ ตอนนี้มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ลูกค้ามาใส่กับรถไถคูโบต้า L50 นะครับ ตัวนี้เป็นดั้มมือเพลากระบะนะครับ เพลากระบะนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระทะขอบ 15 ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นยางใหญ่นะครับ ส่วนคัสซีนี่จะเป็นเหล็กรางน้ำหน้าสี่นะครับ พ่อ อันนี้พ่ออยู่บ้านอะไรนะ ขอถามเนี่ย
อยู่บ่ นางไม้
บ้านนางไม้ ตำบลอะไรครับ
ตำบลห้วยฝ้าย
ห้วยฝ้าย อำเภอ
อำเภอตระการ
อำเภอตระการเนาะครับ จังหวัดอุบลเนาะครับ
แม่น
ผมมาส่งพ่วงเป็นไงพ่อ เห็นแล้ว
เออ ดีอยู่ งามอยู่
งามอยู่แม่นบ่
งามอยู่
ตรงปกไหม
เออ ตรงปกอยู่
<laughs> สมกับที่รออยู่นะพ่อ
แม่น สมรอนานอยู่ดอก
<laughs> ของแท้ ของแท้ โอเคครับ คลิปต่อไปเราจะไปเจอกันอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นหรืออุบล เอ้ย ขอนแก่นหรืออุดรนี่แหละครับ สองที่นี่ครับ ยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องกลับไปดูก่อนนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมนะครับ